สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้เรามาเจอกันนะครับเป็นเกมในวันอังคารครับยี่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหนึ่งตัวของผมครับไปที่โคปาอิตาเลียครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายฟิออเรนติน่าเจอกับโคโม่นะครับเล่นกันในเวลาตีสามฟิออตอนนี้อยู่ที่สิบแปดนะครับยังต้องดิ้นรนหนีตกชั้นต่อไปนะครับส่วนโคโม่เนี่ยฟอร์มค่อนข้างดีครับตอนนี้อยู่อันดับหกนะครับแมตช์ล่าสุดฟิออเพิ่งจะแพ้กายารี่มาครับ หนึ่งสอง ส่วนทางด้านของโคโม่ครับเปิดบ้านถล่มโตริโน่ หกศูนย์ เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยตามคาดแล้วทางโคโม่อาจจะมี rotation ตัวผู้เล่นบ้างนะครับ นะพวกนิโก้ปาสอะไรพวกนี้อาจจะได้พักในเกมนี้ด้วยนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วฟิออก็อาจจะ rotation เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าต้องเก็บแรงไว้เล่นในรายการบอลลีกแล้วก็ในส่วนของการ เล่นบอลยุโรปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่า โคโม่น่าจะดีพอที่บุกชนะได้เลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยโจทย์คือต้องบุกไปบังคับชนะเท่านั้นนะครับ คู่นี้เก้าสิบนาทีจะเป็นโคโม่ที่เอาชนะไปได้ครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับเป็นคู่ของซังเปาลีนะครับพบกับอาร์เบไรซิกครับโดยซังเปาลีเองตอนเนี้ยเล่นมาสิบ แปดนัดมีอยู่สิบสามแต้มนะครับอยู่ รองบ๊วยครับขณะที่ทางด้านของ ไรซิกเองเนี่ยตอนนี้เล่นมา สิบแปดนัดนะมีอยู่สามสิบห้าแต้มนะครับอยู่อันดับที่ห้ากำลังลุ้นพื้นที่ แชมเปี้ยนลีกนะครับโดยห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับโดยซังเปาลีเนี่ยเป็นการ ชนะหนึ่งเสมอสองและก็แพ้สอง เกมล่าสุดของทางด้านซังเปาลีนะครับเป็นเกมที่เล่นในถิ่นเสมอกับฮัมบูร์กศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับขณะที่ทางด้านของ ไรซิกนะครับเล่นมาห้านัดหลังสุดในเกมลีกเนี่ยเป็นการชนะสามและก็แพ้สองเกมล่าสุดของไรซิกเป็นเกมที่บุกไปชนะไฮเดนไฮม์นะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับ ซังเปาลีเองอาจจะเล่นใช้ได้นะครับแต่เกมเนี้ย เล่นในถิ่นก็จริงนะครับแต่ว่ายังดูเป็นรองไรซิกนะครับ และก็ไรซิกเองเนี่ย เกมค่อนข้างจะเสถียรกว่านะครับผมยังดูว่าเกมเนี้ย ไรซิกเองยังน่าจะบุกไปคว้าชัยได้ครับคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่อาร์แบไรซิกครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆบอลเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นศึกฟุตบอลลีกรองของฮอลแลนด์นะครับ เกมคู่ระหว่างเอมเมนพบกัมบูครับ ลงสนามเวลา สองนาฬิกาตรงนะครับ ซึ่งเจ้าถิ่นเอมเมนนะครับก็มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนจาก ยี่สิบสอง นัด ขณะที่กัมบูนะครับ ห้าสิบ คะแนนจาก ยี่สิบสอง นัด ก็อยู่ในโซนหัวตารางนะครับลุ้นแชมป์อยู่ ผลงานที่ผ่านมาเอมเมนไม่ดีเลยนะครับก็แพ้มาสามจากสี่เกมหลังสุดครับล่าสุดบุกแพ้ออสมา ศูนย์สี่ ขณะที่กัมบูฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมนะครับชนะมาสี่เกมรวดล่าสุดก็บุกชนะทีมหัวตารางอย่างเดนฮาร์กได้ด้วยนะครับ สองหนึ่ง คู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับบ้านกัมบูกัมบูชนะได้ สามสอง นะครับวันนี้เงื่อนไขก็ต้องการแค่ชนะก็เพียงพอนะครับดูแล้วก็มองว่ามีโอกาสนะครับเทียบฟอร์มกันเล่นชั่วโมงนี้แตกต่างกันชัดเจนนะครับบอลทีมหนึ่งกำลังลุ้นแชมป์นะครับส่วนอีกทีมหนึ่งอยู่ในโซนกลางตารางเพราะฉะนั้นเนี่ยความมุ่งมั่นอยู่ที่ทีมเยือนกัมบูนะครับเทียทีขาดดีกว่าครับแค่ประตูเดียวไม่น่าพลาดนะครับคู่นี้เลือกกัมบูครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นลีกวันอังกฤษนะครับโบตันวันเดอเรอร์สเปิดบ้านเจอกับเบอร์ตันอัลเบียนครับ ก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นโบตันดูดีกว่าครับ จะต้องชนะขาดลอยถ้าอยากจะแฮปปี้นะครับผม เพราะถ้ายิงเฉือนอาจจะเจ็บ หรืออาจจะแค่เฉยๆก็เป็นได้ มีโอกาสจะอยู่แถวนี้ แต่จะเป็นโบตันที่เหนือกว่าพอสมควรเลยนะครับ นั่นก็เพราะโบตันอันดับ สาม ของลีกครับ เป็นทีมลุ้นเลื่อนชั้นเต็มตัว ส่วนเบอร์ตันเนี่ยอันดับ ยี่สิบ นะครับลุ้นหนีตกชั้นเต็มตัวเหมือนกันครับ วันนี้เนี่ยความห่างมีเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ารูปเกมอะไรต่างๆ มันพลิกยากเหมือนกันนะครับ เจ้าถิ่นเล่นในบ้านศักยภาพก็เหนือกว่า โอกาสชนะมีสูงเลยครับ ขอลุ้นประตูที่ สอง ตามเนื้อผ้าไปคิดว่าไม่เสียหายนะครับ ดูแล้วจะเป็นเจ้าถิ่นเก็บ สาม แต้มได้ ลุ้นลูกยิงขาดแล้วกันครับ คู่นี้ขอเอาใจช่วยไปที่ The Trotter นะครับโบตันวันเดอเรอร์สว่าจะทำได้ดีนะครับผมมองไปที่โบตันครับและนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ มีความสุขดูแลสุขภาพแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันเหมือนเช่นเคย วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ